สวัสดีค่ะมากินข้าวราดห่อหมกปลากระพง ใบยอนะคะนี่แล้วก็ กินข้าวราดจานเดียวเหมือนเดิมอีกแล้ว นี่นะคะเอาเอาวุธคู่ใจกันนะคะ ก็เป็นนี้ค่ะก็ใส่ใบตองมานะคะเราก็แกะเอาเอาห่อหมกเฉยๆนะคะ กินกันได้เลยนะคะนี่นี่ ห่อหมกนะคะแล้วก็เอามา ราดกับข้าวนะคะมาทานกันได้เลย นี่ค่ะกินข้าวนะคะ ดูหนังจีนไปด้วยค่ะ ทานไปด้วย ดูหนังไปด้วยค่ะ แป๊บเดียวค่ะจะเที่ยงแล้ว นี่ค่ะมากินคนละคำสองคำส่วนมาก ออกข้างนอกก็ชอบ เอ่อเมนูที่สำคัญที่สุดคือก๋วยเตี๋ยว แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ บางครั้งร้านนี้รสชาติอร่อยก็มี บางบางร้านก๋วยเตี๋ยวก็รสชาติไม่อร่อยก็มี แม่ค้าก็เยอะคนซื้อก็ไม่ค่อยเยอะ คนที่จะเป็นแม่ค้า เขาต้องทำมาก่อนเป็นลูกค้าประจำ บางคนมามาขายใหม่ๆนะถ้าไม่อดทนก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่า ยังไม่มีลูกค้าประจำ ทำอย่างไรก็ได้นะคะให้คนติดเยอะ ขายของอย่าแพงมาก ลูกค้าจะเยอะมาก ห่อหมกนี่มันต้องทำให้ถึงเครื่องถึงจะอร่อยค่ะ อืมจะหมดแล้วหมดแล้วค่ะ แล้วกินน้ำต่อให้เรียบร้อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดิน